คลิปนี้นะครับเป็นคลิปนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ดูคลิปย้อนหลังนะ เป็นคลิปไม่เชิงรีวิวเป็นเชิงทดลองเป็นเชิงที่แบบออกความเห็นมากกว่านะครับ เพราะว่าล่าสุดตอนนี้คือใน tier list ในเนี้ยในวิกินะครับเขาให้สุคุนะเนี่ยใส่ใส่นิ้วเนี่ยใส่ familiar นิ้วนะครับมัน tier broken เลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะเอามาพิสูจน์เอามา test ดูว่ามัน broken อย่างที่เขาว่ากันจริงไหมนะครับหรือว่าฝรั่งเขาแบบจัดแบบอวย หรือว่าแบบจัดเผื่ออนาคตภายภาคหน้าอันนี้ค่อยว่ากันเออ มาเดี๋ยวก็วางสุคุนะดูนะครับค่าวางก็ สองพันนะอันนี้คือไม่ใช่เป็นการรีวิวนะเป็นการ test ตัวละครนะครับว่ามันแบบ broken จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นการประกอบการตัดสินใจด้วยว่าเอ้ยจะซื้อนิ้วดีหรือว่าจะซื้อ reroll ดีหรือจะเก็บ roll ดี นะครับ damage start มานะครับอันนี้คือค่าวาง สองพัน นะแล้วก็ buff Monarch ค่าวาง สองพัน damage สี่หมื่นหกพัน นะครับ stat Z บวกนะ ถือว่าแรงนะเว้ยใช้คำว่าแรงได้เลย damage ต้นเกมค่าวางเท่านี้นะถือว่าคุ้มค่านะ อ่าแล้วก็สามารถตีเลือดไหลได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยก็ตีติด cleave นะครับ cleave มันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยเป็นดาวดำๆเนี่ยเห็นปะนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตีเลือดไหลนะครับอืมตีเลือดไหลกี่เปอร์เซ็นต์นะตีเลือดไหลอ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมประมาณนี้นี่ เห็นไหม นะครับเดี๋ยวดูท่าสองดิ ท่าสองจะเป็นการตี Full เอ โอ อี เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์หน่อย เอ้ยเปิดอันนี้ดีกว่าเปิดเลข damage ดีกว่า เออเลข damage ดีกว่ามันจะดูชัดกว่าเนาะเดี๋ยวขอเซไอ้ dummy มาอีกทีนึง ก็ประมาณสามฮิตแหละขั้นนี้เนาะเออประมาณสามฮิตฟึบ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 อืมสามสี่ฮิตอะแล้วก็ติด bleeding แล้วก็ติด cleave นะครับ cleave นี่คือ มันจะทำให้ damage เลือดไหลเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าตัวอะไรก็ตามที่ตีใส่ตัวที่มันติด cleave อย่างเงี้ยนะครับมันจะโดนเลือดไหลแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ยี่สิบหรือสามสิบเออยี่สิบ ยี่สิบประมาณนี้นะครับ ถ้าต่อไปเป็นอย่างนี้เป็นตีแบบ เอ โอ อี line นะครับผม ตีแบบเส้นตรง อันนี้คือเรามาดู stat แบบเบื้องต้นก่อนนะ เออประมาณเนี้ยก็ตีหลายฮิตอยู่นะ แล้วก็เลือดไหลตีติด cleave อย่างนี้ เออมันก็ combo ตัวมันเองได้นะ ตัวมันเองตีเลือดไหล สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าเพิ่มเลือดไหลแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าสุคุนะเนี่ย เวลามันแปะ bleeding เนี่ย มันจะตีเลือด damage เลือดไหลแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมกับแบบ passive ตี cleave มันนะ เออ สุคุนะจากเดิมมันทำ damage เลือดไหล สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับ cleave อีกก็ ยี่สิบ สามสิบ บวก ยี่สิบ กลายเป็น ห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่า damage เลือดไหลที่มันทำได้เนี่ย คือเป็น damage ครึ่งหนึ่งของตัวมันเลยอะ ถือว่าแจ่มนะ เออแล้วเอาไปเล่นคู่กับพวกเลือดไหลได้พวกกัตอะไรพวกเนี้ยก็ยิ่งเก่ง กัตมันก็จะทำ damage เลือดไหลได้แรงขึ้นแบบห้าอ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ เออเข้าใจปะ ถือว่าดีถือว่าดีเอาไปซับเลือดไหลได้ดีนะครับอืมประมาณนี้ มาแล้วก็เดี๋ยวดูขั้นท้ายนะครับ อ่าขั้นนี้เนี่ยมันจะเป็น skill กลางอาณาเขต นะครับซึ่งไอ้ skill นี้เนี่ยความสามารถคือมันจะ nuke damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ตัวมันเอง นะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีต่อการ kill mon หนึ่งตัวสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไอการ buff damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากการฆ่ามอนเนี่ยมันจะ buff ได้ก็ต่อเมื่อกดใช้ skill นี้ก่อนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้กดใช้ skill นี้เนี่ย มันจะไม่สามารถ buff damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ เข้าใจไหมหรือพูดง่ายๆเลยคือเราต้องใช้ skill นี้ก่อนถึงมันจะสามารถ buff damage ทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากการ kill มอนตายนะครับ ประมาณนี้ เข้าใจนะ อ่าเดี๋ยวลองเสกดู แล้วก็กลางอาณาเขต แล้วก็ nuke นะครับ nuke สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว damage มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์จากการ kill มอนนะครับ อันนี้ไม่รู้ kill ถึงหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวรอดูนะครับ เนี่ยมันก็จะแปะเลือดไหลปะแล้วก็ตีติด creep นะครับ เป็นสัญลักษณ์ดาวแบบดาวดำๆอย่างนี้เลยนะครับ มันจะตีตายปะวะ อ่ะเดี๋ยวลองอัพตันแล้วกัน อืม อันนี้คือแบบอัพตันนะ อันนี้คือยังเก็บ stat ไม่ครบนะ damage ก็ประมาณ สามแสนแปดหมื่น นะครับ ถ้าเกิดเก็บ stat ครบเนี่ยจากไอความสามารถนี้เนี่ยนะครับที่มันแต่ฆ่ามอนตายบวก damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย หรือว่าพูดง่ายๆเลยคือมันจะบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ damage ประมาณ สี่แสน กว่า อืม นี่เห็นปะนะครับ คือมันจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อการ kill มอนเรื่อยๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ damage ก็ประมาณเนี้ย สี่แสนสี่หมื่นนะครับ สี่แสนสี่ สี่แสนห้าประมาณนี้แหละ damage ถ้าเกิดใส่เออว่ะ fam มันใส่ไม่ได้ มันเป็น fam ของตัวมันเอง ถ้าเกิดทำ stat คามิก็น่าจะ สี่แสนห้าหมื่นได้เลยมั้ง อืม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ stat ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ สี่แสนสี่ สี่แสนห้าหมื่นนะครับ อันนี้คือแบบ base stat แบบตันใช้ทั้งความสามารถใช้ทั้ง passive นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอปิด disable wave ก่อน แล้วก็ขั้นท้ายเนี่ยมันจะตี burn ได้ใช่ไหม คือผมอยากรู้ว่ามันตีทั้งเลือดไหลทั้งไฟแบบ three two in one เลยไหมไง เดี๋ยวอันนี้ลอง test ดู เออ ก็แปะเลือดไหล อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วนะครับ คือมันจะแปะสถานะ bleeding อ่ะ ตอนเวลามันเข้าวงสุคุนะ หรือว่าโดนโจมตีสุคุนะครั้งแรกนะครับ งงปะคือถ้าสุคุนะมันตี มันตีมอนหรือตีบอสเป็นครั้งแรกอ่ะ มันจะติด bleeding เลยทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเวลามาตีซ้ำเนี่ยมันจะกลายเป็น burn แทน อ๋อ โอเค เนี่ยเห็นปะคือถ้าเกิดมันโดนสุคุนะตีไปครั้งแรกอ่ะ มันจะมีเลือดไหล เห็นไหมนะครับ เนี่ยเห็นปะพอแบบโดนโจมตีซ้ำปั๊บมันก็จะกลายเป็น burn อืม สุดท้ายแล้วนะครับ ไอความสามารถนี้เนี่ยที่มันแบบเพิ่มเลือดไหล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะมันก็เก่งนะ เพราะว่าถ้ามันโดนโจมตีครั้งแรกมันจะติดเลือดไหล กลายเป็น damage เลือดไหล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บโดนตีซ้ำก็กลายเป็น burn อ่า และที่สำคัญนะครับ อ่ะ เรามาดูความสามารถ Familiar อันนี้นะครับ เป็นความสามารถที่แม่งโคตรดี คือไอความสามารถนี้เนี่ยนะครับซูคุนะนะครับ ถ้าเกิดมันแปะสถานะ cleave ใส่ enemy เป็นตัวแรกนะครับ มันจะทำการตีเบิ้ลเลยทันที มันจะทำการโจมตีรอบที่สองเลยทันที หรือพูดง่ายๆเลยคือเป็นการตีเบิ้ลนะครับ มันจะตีเบิ้ลได้ แล้วก็ที่สำคัญนะ มันจะเบิ้ลเป็น full เอ โอ อี ด้วย อ่า เดี๋ยวให้ดู มา ติด cleave ครั้งแรก อ่านี่ไงนี่ไง เห็นไหมนะครับ เนี่ยเห็นไหมดู damage เห็นปะคือมันจะตี คือมันจะตีเบิ้ลเป็น full เอ โอ อี นะครับ ชัดเจน โอเค ตามนั้นนะครับ ถ้ามีตัวติด cleave เป็นตัวแรกในวงนะครับ การโจมตีครั้งที่สองที่มันตีเบิ้ลเนี่ยจะกลายเป็น full เอ โอ อี เห็นปะเมื่อกี้ตัวหลังเนี่ยโดน damage เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือผมปรับเป็น large นะ เนี่ย อันนี้คือแบบจัดเลือดให้มันเยอะๆเลย อ่ะ แล้วก็แบบ อันนี้ nuke สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือมันตีไม่ตาย มันก็เลยไม่ได้ damage เพิ่มนะ ตามนี้นะครับ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งของ Familiar นะครับ อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือไม่ต้องสนใจหรอก เพิ่ม damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม res สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็น buff stat พื้นฐานให้มันแหละนะครับ ส่วน passive นี้เนี่ยไอ The King of Curse นะครับ มันจะ buff ตัวละครธาตุ Curse ในวง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวมีธาตุ Curse ไหมเดี๋ยวผมเอามาดิ สักตัวหนึ่งอ่าฮีเอก็ได้มาฟึบ คือมันจะ buff เฉพาะธาตุ Curse นะเว้ย buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ในระยะนะครับปึ๊บ นี่เห็นปะนะครับ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะธาตุนี้เท่านั้นนะธาตุ Curse เท่านั้นนะครับ โอเคไหม ซึ่งไอความสามารถนี้เนี่ยผมมองว่าเฉยๆว่ะ เออ มันเฉพาะทางเกินไปอะแล้วก็ปัจจุบันตัวธาตุ Curse ที่มันเล่นจริงๆ แม่งก็มีไม่กี่ตัวเว้ย ตัวที่ตัวละครธาตุ Curse ที่มันเก่งสุดๆ ผมมองว่าเป็นอัศวินกะโหลกนะ ปัจจุบันเนี้ย อัศวินกะโหลกนี่คือเป็น Curse ที่แม่งดีที่สุดแล้วนะครับ ตัวที่เหลือมันก็ไม่ค่อยได้เล่นอะก็ไม่ค่อยได้ใช้อะเออ แล้วก็มันมีไม่กี่ตัวจริงๆที่มันได้เล่นจริงๆสำหรับตัวละครธาตุ Curse นะครับ อืม ประมาณนี้ ซึ่งไอ้ passive buff ธาตุ Curse ผมมองว่าเฉยๆว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ว่าไอ้ความสามารถนี้เนี่ย ไอ้ที่มันตีติด cleave ไปตัวแรกแล้วแม่งเบิ้ลสองเนี่ย แล้วก็ตีเป็น full อะถือว่าเป็นความสามารถที่แม่งโคตร overpower นะ นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับสุคุนะใส่ Familiar นิ้วนะครับ ระดับ Vanguard อืม ประมาณนี้นะครับ มาสรุปแล้วกันนะ ตัวนี้มัน broken อย่างที่ฝรั่งเขาอวยกันไหม ในวิกิที่มันอวยกันไหมสำหรับผมนะ ความเห็นส่วนตัวนะครับ ย้ำนะว่าความเห็นส่วนตัว ผมว่ายังว่ะ เออ ผมว่ายังว่ะ จริงๆ ผมว่าณณเวลานี้อนาคตไม่รู้ อนาคตถ้าเกิด อันนี้พูดกันเล่นๆนะเว้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยมันมีตัวละครธาตุ Curse แล้วก็ตี bleeding ได้อะสุคุนะก็อาจจะถึงขั้น broken เลยก็ได้ เข้าใจปะถ้ามันเอาไปเล่นดูโอกับตัวละคร Curse อะที่แม่งตีเลือดไหลได้อะใช่ไหมเพราะว่าเลือดไหลเนี่ยถ้ามันตีติด cleave เนี่ยถ้ามอนมันติดสถานะ cleave นะครับ มันจะโดน damage เลือดไหลแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าในอนาคตมีตัวธาตุ Curse มาแล้วมัน bleeding ได้ มันก็มีโอกาสไป broken ได้เหมือนกัน ในอนาคตนะ แต่ณเวลานี้นะครับ ผมมองว่าอาจจะยังนะ อืม อาจจะยังนะนะครับ อาจจะยังไม่ broken นะนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ อืม มันเก่งแหละนะครับ คือมันเก่งเว้ย มันโกงมากด้วย แต่ว่ามันดูเฉพาะทางเกินไปเว้ย เออ ผมก็เลยมองว่ามันยังไม่ค่อย broken เท่าไหร่ ส่วนตัวนะครับ หรือใครจะให้ broken อันนี้ไม่ว่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันยังไม่ถึงขั้นแบบ broken overpower อะไรขนาดนั้น ถ้าเราลองเอาไปเทียบ อันนี้คือเราไม่นับตัว Vanguard นะ ถ้าเราลองเอาไปเทียบพวกอะจูฮาบัตเงี้ย กีฟีดอะไรเงี้ยที่มัน broken อยู่ใช่ไหมณเวลาเนี้ย ผมมองว่าการใช้งานแบบ overall จริงๆอ่ะมันยังสู้ไอ้สองตัวนี้ไม่ได้เว้ยเข้าใจปะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าการใช้งานแบบภาพรวมอ่ะมันยังสู้ไอ้สองตัวนี้ไม่ได้ อืม ผมก็เลยมองว่ามันเก่งแหละ ถ้าให้ tier ส่วนตัวผมนะ ผมให้ tier ประมาณ S เว้ย S แบบ S ต้นๆเลย S แบบบวกๆเลย แบบเกือบ god แหละ เกือบไอเกือบ broken แหละ แต่มันยังไม่ถึงขั้น broken อืม ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเทียบกับพวกจูพวกไอ้กีฟีดอะไรเงี้ย ผมว่าไอ้สองตัวเนี้ย มันดูใช้งานแบบ overall มันดูใช้งานภาพรวมดีกว่า เออเข้าใจไหมประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครสุคุนะนะครับ คลิปนี้ก็มันก็ไม่เชิงรีวิวหรอก เป็นคลิปแนว test test เป็นคลิปแนวทดลองแบบ real ๆเนาะว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่า อยู่ๆแม่งวิกิมึงให้ tier broken นะครับ ก็ค่าใจฮือฮากันเรื่องนี้เลยทีเดียว ผมก็ฮือฮาแหละผมก็ตกใจแล้วว่าเออเชี่ยม broken ได้ไงวะ เออ ตื่นมาปุ๊บแม่งสุคุนะ tier broken ถือว่าตกใจนะครับ คือ damage มันแรงแหละนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดนี้ให้ดู ปุ๊บ nuke สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ buff damage ต่อการ kill mon หนึ่งเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆนะครับสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไอความสามารถนี้เนี่ยนะครับเออนี่ลืมบอกไปนะครับ คือถ้าเกิดซูคุนะมันตีติดไฟหรือว่าได้ element ธาตุไฟมานะครับ มันจะทำการ buff damage ตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถการ stun ได้นะครับ อืมการซีซีได้การ stun ได้เนี่ยปะอืมอีมูอะการสถานะอีมูได้ หรือว่า stun นั่นแหละนะครับอืมประมาณนี้เจอด่าน stun เจอด่านนู่นนี่นั่นอ่ะเออมันการ stun การซีซีดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วผมมองว่ามันก็ยังการใช้งานโดยรวมอะมันยังสู้จูฮาบัตไม่ค่อยได้ หรือว่ากีฟีดไม่ค่อยได้ อันนี้ความเป็นส่วนตัวนะผมว่าไอ้สองตัวนั้นแม่งมันดูแบบโออมากกว่า แต่ตรงนี้เนี่ยมันดูแบบเก่ง แต่ว่ามันเก่งเฉพาะทางเกินไป แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยมันมีตัวละครธาตุ curse มาแล้วก็ตี bleeding ได้ ตีติดเลือดไหลได้นะครับ มันก็ค่อนข้างจะ broken เลยทีเดียว อืม แต่ถามว่าแบบ broken เวอร์วังอลังการไหม ก็ไม่ แต่มันอยู่ broken แบบท้ายๆอะสำหรับผม ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีแบบตัว curse ที่มันแปะเลือดไหลได้จริง อืม ประมาณนี้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ใครจะให้ broken ใครจะให้ god อะไร อันนี้แล้วแต่นะครับ ไม่มีถูกไม่ผิด แต่ส่วนตัวผม การใช้งานภาพรวมโดยรวมแบบ overall แบบระยะยาว อันนี้คือเราไม่นับพวก Vanguard นะ ผมว่ายังไงกีฟิตกับจูฮาบัตก็ยัง overall กว่าอยู่ดี เรื่องการใช้งานโดยรวมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวนะ อ่ะเดี๋ยวก็ถามอีกพี่ครับ ซื้อนิ้วสุคุนะคุ้มไหม หรือว่าจะเอาไปเก็บ reroll เอาไปซื้อ reroll ไปฟาร์ม reroll ดีนะครับ ผมเชียร์ให้ซื้อ reroll นะตอนเนี้ย เพราะว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงเว้ย คุณไม่ต้องกลัวเว้ย สมมติว่าอนาคตตัวมันเก่งขึ้น ตัวมัน combo ได้แบบหลาย ๆ ตัวขึ้นมา คุณไม่ต้องซีเรียสครับ อันนี้คือทาง Developer เขาได้แจ้งมาให้ทราบเลยนะครับว่า นิ้วซูนะกับแว่นตาโกโจนะครับแฟม familiar ระดับ Vanguard เนี่ยไอแว่นไอ familiar สองอันเนี้ยนะครับมันจะเอากลับมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือ dev เขา confirm มาแล้วนะครับโอเคไหมคือไม่ต้องกลัวอุ้ยชิบหายและอนาคตแม่งหาไม่ได้ limited ไม่ต้องซีเรียสครับคือยังไงในอนาคตเขาก็เอากลับมาให้เราหาแน่นอนนะครับแต่มันอาจจะหายากขึ้นอาจจะทำยากขึ้นแต่ก็สุดท้ายถ้าเกิดมันเก่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดเราอยากเล่นจริงๆอ่ะมันก็หาได้เว้ยเข้าใจปะเออประมาณนี้นะครับซึ่งณเวลานี้นะผมเชียร์ให้เก็บ reroll จริงๆ เพราะว่าอัปเดตหน้าเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นดราก้อนบอลใช่ไหมเป็นโกจิต้าเป็นโบลี่ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นตัวละคร Vanguard ที่สามารถทำเองได้เหมือนซองจินวูเลยนะครับเป็น quest Vanguard ทำเหมือนซองจินวู ซึ่งยังไงถ้าเป็น Vanguard แบบทำเองในเกมเนี่ย มันการันตีความ broken มันการันตีความเก่งเลยเว้ยมันการันตีความ over เลยเว้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้นะผมเชียร์ให้เก็บ reroll จะดีกว่านะครับแต่สำหรับใครที่มีสุคุนะโมนาตั้งแต่อัปเดตเนิ่นๆตั้งแต่อัปเดตต้นๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับก็ซื้อนิ้วก็ได้นะครับก็ถือว่าดีถือว่าคุ้มนะครับสำหรับคนที่มีโมนาดอยู่แล้วเท่านั้นนะครับย้ำนะว่าคนที่มีโมนาดอยู่แล้วส่วนใครที่ไม่มีโมนาดไม่ต้องไปสุ่มมันไม่ต้องไปหามันไม่ต้องไปซื้อมันนะครับแบบเอ้ยพี่ผมได้ยูจิมาสุคุนะได้ข่าวว่ามีแฟมิเลียมายัด reroll ลงทุน reroll ให้มันดีไหมผมมองว่าอย่าพึ่งนะครับเก็บ reroll รออัปเดตหน้าจะดีกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะผมแนะนำให้เก็บ reroll ก่อนตอนนี้นะครับรออัปเดตหน้าเว้ยเออประมาณนี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกอนาคตเราไม่ต้องกลัวยังไงนิ้วกับแว่นนะมันก็กลับมาให้เราซื้อกลับมาให้เราทำได้อืมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเป็นห่วงนะครับประมาณนี้โอเคครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าเกิดตรงไหนผมพูดผิดพูดถูกไปก็ขออภัยด้วยนะครับมันเป็นการ test มันเป็นการแบบมันไม่ใช่คลิปรีวิวอะคือมันก็กึ่งกึ่งรีวิวแหละแต่เป็นการแบบ test เป็นการแบบแสดงความเห็นต่อตัวละครแบบภาพรวมว่ามือมันดีไหมมันด้อยไหมข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับเป็นคลิปแนวทดลองเป็นเชิงทดลองแหละนะครับประมาณนี้เพราะว่าเออตกใจแหละตื่นมาปั๊บแม่ง broken เลยเห็น tier โบคง broken อะไรอย่างงี้นะครับก็เลยแบบเอาเป็นหัวข้อคลิปแล้วกันเออช่วงนี้ไม่ค่อยจะลงไม่ค่อยมีคลิปจะลงด้วยเออก็เลยแบบเอาประเด็นนี้มาทำคลิปนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคก่อนจะปิดคลิปก็สรุปเลยแล้วกันก็เป็นตัวละครที่ meta แหละนะครับ meta มากๆเก่งมากๆแต่ณเวลานี้มันยังไม่ถึงขั้น broken เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เฉพาะทางจนเกินไปนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับจูฮาบัตกับเอกีฟีดเนี่ยไอสองตัวนั้นคือมันโอเวอร์ออกว่านะครับในมุมมองส่วนตัวผมนะประมาณนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้สำหรับใครดูคลิปก็ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ